ผมอยู่คนเองคนเดียว อ๋อ โอ้ยไม่นอนกันจริงด้วย เปล่าเปล่าหนูคุยกับตัวเอง แล้วเมื่อตอนกลางวันก็ไลฟ์ท่าเนี่ย โอ้ยไม่นอนจริงด้วยโอ้ยเก่งเนาะเก่ง เปล่าเปล่าหนูยิ้มให้หนูยิ้มให้อืม หนูคุยกับตัวเองอะ อย่ามาเปิดเพลงน่ากลัว คุยกับตัวเองค่ะไม่ได้อยู่กับใครค่ะ เกลียดได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นคนที่ว่า
น่ารักอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี้เสียงอะไรอะ เข้ามายังเข้ามายังเข้ามาได้ยัง
ไม่
เข้ามาได้ยัง อ๋ออันนั้นมือหนูมือหนู Nope not sleep มีคนแบบ ฮะ อย่า
หรอ
ยับ มีหลายมือค่ะความสามารถพิเศษ Hello Shafreen
เย้
ไม่เข้ามาหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เข้ามาจริงเหรอ น่ากลัวมากเหมือนคนไม่ได้นอนมา8 วันเลยอะ
ใครอ่ะ
ขอบตา
หนูไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อ่ะ
ยินดีที่ได้พบเธอ เขาบอกว่าจะเลิกจีบพี่ฟีนก็จีบได้ดิไม่เป็นไร จีบได้ค่ะจีบได้
เขาบอกว่าจิกจัง
จีบได้ค่ะจีบเลยจีบเลย อดจีบ3 วันอ้าวตายละ อุตส่าห์อ่านในทวิตทุกวันเหอะ อีกนิดนึงจะมีใจแหละแต่เขาอดจีบละ
อืม
เช็ดแว่นบ้างปะ
ไม่อ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะเบค แล้วน้องใส่มัวมัวแบบนี้ทำไมอ่ะ
มันมองเห็นอะ
เห็นบ้าอะไรมัวจะตาย
จริงมันมองเห็น
เหรอวะ
แล้วเขาก็ยังไม่เข้ามาอีก ยังอยู่ในการ
ไม่เอาไม่เอาไม่คือไม่อยากออกกล้องค่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้นี้
ยินดีที่เราจะนอนกี่โมงวันนี้
เธออยากนอนกี่โมงอะ
นอนตอนนี้เลย
โอ๊ย อาบน้ำไม่ยัง อาบน้ำไม่ยัง
ล้างหน้ายัง ไปนอนไหมไปนอนกันดีกว่า
แย่ไปนอนกัน
Good night <laughs> ตกใจเหมือนผี ไปอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนอันยัง
ไปไป
บาย